สวัสดีครับ ตอนนี้คุณหมอพาทัวร์นะครับ ผมกำลังพาทุกท่านมาที่เขาพระนะครับ เขาพระเป็นเขาอยู่บนเกาะแตนนะครับ ซึ่งเป็น unseen นะครับ ผมนั่งรถกอล์ฟของทางรีสอร์ทขึ้นมานะครับ ทุกท่านให้ทุกท่านดู บรรยากาศสวยมากครับ สงบ เหมือนกับภาพในโปสการ์ดเลยครับ สงบมากครับ แต่ทางก็หวาดเสียวนิดหน่อยนะครับ นั่งรถกอล์ฟขึ้นมา ตอนนี้ผมกำลังจะลงจาก เขาพระนะครับ เขาพระใหญ่นะครับกำลังจะลงไปด้านล่างดูทางนะครับ ตอนนี้รถกอล์ฟผมมารถกอล์ฟค่อนข้าง สะเทือนนิดหน่อยนะครับ แต่ด้วยความชำนาญของคนขับนะครับทำให้เราสามารถ ผ่านมาได้นะครับกำลังจะผ่านได้ครับ นี่ครับทางชันพอสมควรครับท่านเห็นใช่ไหมครับได้ได้ยินเสียงหัวเราะของ คุณหมอชลลี่ไหมครับ เป็นซีเลบนะครับ เป็น วี ไอ พี guest ของเรา จะพาทุกท่านมาที่ร้านกาแฟเปิดใหม่ที่สมุยนะครับ อยู่บนเขาเหมืองจีนเป็นสไตล์ชิคๆนะครับ ชมวิวเกาะสมุย ชื่อ The Roof สมุยนะครับ ร้านกาแฟแห่งนี้อยู่ที่สูงมากครับ ถ้าทุกท่านจะมานะครับ ถ้าไม่ชำนาญทางขอแนะนำให้ใช้บริการรถของ เอ่อทางทางร้านนะครับ เข้าขับรถขึ้นมาอาจจะอันตราย บนนี้ท่านจะสัมผัสกับธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับ บรรยากาศสุดชิล นั่งจิบเครื่องดื่มนะครับ หรือทานอาหารมื้อเย็นก็ได้ แล้วก็ชมวิวของเกาะสมุยครับ ทุกท่านเห็นวิวของเกาะสมุยไหมครับ สุดยอด แล้วก็นั่งจิบชิลๆ แต่ที่ที่นั่งไม่มากนะครับ อยู่สัมผัสบรรยากาศท่ามกลางท่ามกลางป่านะครับ นี่ครับ นั่นก็อีกที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ mission ที่สำคัญที่สุดครับคือ หาทุเรียนสมุยนะครับ
ทุเรียนสมุยนี่ต่างจากทุเรียนอย่างอื่นที่อื่นยังไงคะ
นี่ครับ อ๋ออันนี้เป็นพันหมอนทองนะครับแต่รสชาติดีมากครับเดี๋ยวต้องไปชิมก่อนครับแล้วก็มีทุเรียน ชาโคด้วยครับนี่ครับ ทุเรียนออร์แกนิกครับ คนขายเขาบอกว่าอันนี้ราคาแพงพิเศษนะครับเนื่องจากมีมอดแสดงว่าลูกเนี้ยหวานนะครับ
ค่ะ ทุเรียนสมุยเนี่ยจะออกล่ากว่าที่อื่น
ออกล่ากว่าที่อื่นนะครับทุเรียนสมุยตรงนี้เป็นพันหมอนทองทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปชิมและจะรีวิวอีกครั้งนะครับ ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านอาหาร Starry Seafood นะครับมารับประทานอาหาร ที่นี่เป็นครั้ง ครั้งที่สองนะครับเป็นมื้อ มื้อเที่ยงบ่ายครับ late lunch นะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะ สำเร็จโทษครับทุเรียนสมุยที่ ไปสอยมาเมื่อครู่นะครับทางร้านก็ปอกมาให้เลย จะเริ่มรีวิวแล้วล่ะครับ อันดับแรกสีครับสีทุเรียนเป็นไงครับโอเคเหลืองอยู่นะครับเนื้อพอดีไม่เละมากขอชิมก่อนนะครับอันนี้เป็นหมอนทอง อืม หวานมัน เนื้อละเอียดครับเป็นหมอนทองที่เนื้อละเอียด อืมได้อยู่ได้อร่อยมากอร่อยมาก พอชิมตอนนี้อยู่ที่ Happy Elephant นะครับอยู่ที่ Fisherman Village ซึ่งเป็น หมู่บ้านชาวประมงจัดเป็นถนนคนเดินของเกาะสมุยนะครับก็จะมีทุกวันศุกร์นะครับวันนี้เป็นวันศุกร์
อ๋อมีทุกคน
ผมมาอยู่ที่ร้าน Happy Elephant นะครับอันนี้เป็น complimentary set นะครับ
อ๋อ
กะปิเผานะครับ ศัพท์ ทางนี้ก็เรียกว่าเคยเจนะครับเคยทุกท่านก็คงทราบนะครับเคยก็คือกุ้งตัวเล็กๆเคยเจหรือเคยจีนะครับก็จะเป็น appetizer นะครับก็ ใช้แตงกวานะครับแล้วก็จิ้มอันนี้อันนี้นะครับ ขอชิมก่อนนะครับ
อ๋อ
อืมหอม หอมมากครับเดี๋ยวขอดมก่อน หอมครับกะปิหอมมาก อืม ได้อยู่ได้อยู่อร่อยครับอร่อยอร่อย
รสชาติ เออ
ครับขอบคุณครับ
รสชาติเป็นยังไงคะไหนบรรยายให้คนที่ไม่เคยกินหน่อยสิคะ
เป็นกะปินะครับมีกลิ่นกะปิหอมแล้วออกเค็มครับออกเค็มถ้าทุกท่านคิดถึงพริกกับเกลือนั่นไม่ใช่เลยนะครับอันนี้จะเป็น ออกเค็มๆแล้วก็หอม
อื ม
ไม่เผ็ดนะครับหอมหอมอืม
โอเค
ขออีกชิ้นนะครับ โอเคครับ ครับ ตอนนี้อยู่ที่ห้องอาหารของโรงแรมนะครับ โรงแรมจัด complimentary set เป็นอาหารพื้นเมืองนะครับ ขนมจีน ใต้นะครับ ข้าวยำ ขนมจีนอันนี้เป็นขนมจีนของป้าเล็กนะครับ ซึ่งได้รับรางวัลชนะเลิศประเภทประเภทอาหารพื้นบ้านนะครับ ขนมจีนก็จะมีแป้งสดกับแป้งหมักนะครับ อันนี้ ดูขาวแล้วก็กลิ่นไม่แรงมาก นี่คงจะเป็นแป้งแป้งสดนะครับ แล้วก็ เครื่องเคียงนะครับ เบสิก มะเขือมะเขือม่วงนะครับ ผักชีนะครับ อันนี้ครับ ดอกพวงชมพูครับ รับประทานได้นะครับ คนไทยสมัยก่อนน่าจะเรียกอาจาดนะครับ อันนี้ก็เป็นพวก มะละกอแช่กับ น้ำส้มสายชูแล้วน้ำตาลนะครับทานแก้เลี่ยนนะครับ ตัดรสชาติอาหารครับ เดี๋ยวผมขอชิมก่อนนะครับ